นี่ก็เป็นลานจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมที่หัวลำโพงนั่นเองนะฮะ ผมก็ได้เอารถมาจอดไว้นะครับผมคืนนี้ เพราะว่าจะเดินทางออก ต่างจังหวัดนะฮะก็จะกลับมาพรุ่งนี้เช้านะครับผมนี่ ก็จอดได้ทั้งรถใหญ่แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับผม จอดได้ทั้งรถใหญ่แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะฮะ ก็ที่นี่นะครับผม คิดเป็นวันนะครับผมแล้วก็รายชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูราคากันว่าจะเท่าไหร่นะฮะ นี่นะจุดเก็บเงินนะครับผม
แล้วอันนี้ทุกวันก็เราต้องมาแจ้งแบบนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้นะครับผมก็ได้มาแล้วตัวหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมจอดฟรี30 นาทีนะครับผมแล้วก็ รถจักรยานยนต์นะครับผมรถยนต์ ราคาจะประมาณนี้ ที่จอดก็จะอยู่ด้านหน้าเลยนะ นี่นะครับผม ก็ ใกล้หัวลำโพงที่สุดแล้วนะครับผมถ้ามาเที่ยวรถไฟนำเที่ยวนะก็มาจอดรถกันที่ลานกันได้นะครับผมพวกรถไฟนำเที่ยวรถไฟที่แบบว่าไปเช้าเย็นกลับอย่างนี้หรือค้างคืน แต่จริงๆที่บางซื่อถ้าจะไปทางไกลก็มีในโซนตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงหัวลำโพงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนั่งขบวน233ไป โคราชกันนะครับผมในราคาตั๋วที่50 บาท ซึ่งแน่นอนว่า หัวลำโพงในปี 2024 ก็ยังเปิดปกติครับผมเพราะว่า มันเหมือนกับ มีหลายคนในเพจที่ผมนะที่เวลาโพสต์คลิปรถไฟออกหัวจากหัวลำโพงเงี้ยรถเข้าหัวลำโพงเงี้ยก็ถามว่าอ้าวหัวลำโพงยังเปิดอยู่เหรอหัวลำโพงยังใช้บริการอยู่เหรอไหนว่ารถไฟ เหมือนงดให้บริการไปแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเปิดนะครับผมแต่ก็วิ่งรถไฟธรรมดารถไฟชานเมืองรถไฟนำเที่ยวนะครับผมส่วนรถไฟทางไกลที่ออกต่างจังหวัดอย่าง อุบลเชียงใหม่หรือสายใต้เงี้ยให้ไปที่ กรุงเทพอภิวัฒน์หรือบางซื่อนะครับผมอันนั้นนะฮะก็ยังมีหลายคนที่ยังเข้าใจกันผิดอยู่ว่าหัวลำโพงปิดไปแล้วนะครับ บรรยากาศหัวลำโพงนะครับผมที่คุ้นเคยกัน นะ สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะฮะที่เรารู้จัก ว่าเดี๋ยวเราไปจองตั๋วกัน ก็บรรยากาศห้องโถงนะฮะ นี่ ก็จะมีหัวรถจักรอุลตร้าแมนอยู่ด้วยนะครับผมหนึ่งในนั้น นะฮะ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอรถจักรไอ้น้ำนะครับผมจอดแสดงโชว์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีรถไฟ อย่างที่บอกนะครับผมรถไฟธรรมดารถไฟชานเมืองรถไฟนำเที่ยว ระยะสั้นต่างๆที่จะเข้าหัวลำโพงอยู่นะฮะ นี่ก็เป็นรูปภาพที่ได้รับรางวัลนะครับผม ในตอนประกวดในครั้งนั้นนะฮะ ผลงานของใครบ้างวะ เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับผมซึ่งนี่ครับหน้าตาตั๋ว ก็เป็นแบบ ไม่ระบุที่นั่งนะฮะก็คือมีที่นั่งตรงไหนเราก็นั่งได้เลยนะครับผมรถไฟธรรมดาเนี่ยจะเป็นแบบนี้จะไม่สามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้แบบ30วัน60วัน90วันไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ระบุเลขที่นั่งก็คือมา ที่ว่างเราก็นั่งเราสะดวกนั่งที่ไหนเราก็นั่งประมาณนี้นะครับผม ก็เหมือนกับพวกรถไฟหวานเย็นนั่นแหละประมาณนี้นะฮะก็จะแตกต่างจากรถไฟทางไกลก็ตรงนี้แหละครับรถไฟทางไกลเนี่ยจะมีตั๋วและเลขที่นั่ง ทุกครั้งนะครับผมที่เราขึ้นนะครับผมแล้วก็ ตั๋วเนี่ยจะมีชื่อของเราแล้วก็บัตรประชาชนเนี่ยต้องตรงกันนะครับผมอันนี้คือระเบียบใหม่ของเขาออกมาแล้วนะฮะก็จะเป็นที่นั่งแบบชั้น3แบบนี้นะฮะ นั่งชั้น3แล้วก็มีพวกอ่างล้างมือนะครับผมส่วนห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนู้น จริงๆอ่ะชั้น3ก็มีเลขที่นั่งเหมือนกันหมดนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่ามาอยู่ในรถธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่ระบุเลขที่นั่งให้ผู้โดยสารนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตู้ชั้น3เนี่ยไปอยู่บนรถเร็วหรือรถด่วนรถด่วนพิเศษเนี่ยจะมีเลขที่นั่งตามนี้นะครับผมริมหน้าต่างริมทางเดินริมหน้าต่างริมทางเดินประมาณนี้นะฮะ ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของบนรถไฟนะฮะปกติ ที่เราก็ได้มาแล้วนะครับผม ข้าวนี้30อันนี้20 50ทุกคนว่าไง ราคากำลังดีนะครับผม2อย่าง50 บาท นะครับ ไป กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะทุกคนนะเราก็จะทานข้าวกันก่อนนะครับแล้วก็ ไปกัน
ขบวนรถเทียบในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่233รับส่งโดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพไปทางสถานีสุรินทร์นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ ชานชาลาที่3ขบวนรถธรรมดาขบวนที่233กรุงเทพสุรินทร์ค่ะ
โปรดทราบที่สถานีรังสิตที่สถานีรังสิตจอดเทียบชานชาลาที่ 6 ขณะที่ขบวนรถธรรมดาสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่ 233 ทางผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุรินทร์
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของประจำตัวของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please.
ก็ไปชุมทางถนนจิระนะฮะ 2.600 เมตรนะครับผม 2 โล 630 เมตรนะฮะ ภูเขาลาดนะครับผม 6 กิโล 208 เมตรนะฮะ